<sighs> ชีวิตบั้นปลายของตุ๊กตา มีบ้านหลังเล็กๆ มีพื้นที่เล็กๆ แปลงเล็กๆ แล้วก็เงินสามสิบล้าน สามสิบล้าน แค่นี้ก็พอแล้ว
เป็นไรมากหรือเปล่าวะเนี่ยเพ้อเจ้อ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับ Moto Story ครับผมหนึ่ง Moto Story จ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับตุ๊กตาอยู่ที่ไร่ส้มกับไร่อ้อยแห้งเช้าพ่อเจ้าไม่อยู่อ่ะ
<laughs> ใครน่ะ นี่มาทำอะไรเนี่ย
สาธยา
โอ้โห ส้มเต็มเลย
เก็บส้มอยู่เห็นสวนส้มไหม
เหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ นี่เสียงส้มชื่อว่าอะไรเนี่ย
ฮะ
นี่สวนส้มชื่อว่าอะไร
ส้มสมหวังค่ะ
ส้ม
อันนี้ตุ๊กตาสมหวังค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้ว
เห็นบอกว่าตุ๊กตาเป็นเจ้าของร้านนี่เลย
ใช่ตุ๊กตาเป็นเจ้าของร้านเองนะคะทุกคน
<laughs> นี่ชื่อว่าร้านอะไรนะ
นี่ สีผาม่า
ชื่อว่า เสียม่านนี่ตุ๊กตาตั้งชื่อเองเลยเหรอ
ใช่แล้ว ใช่ตุ๊กตาเป็นคนตั้งชื่อเองเห็นไหม
โอ้โห เป็นวัยรุ่นไม่กล้าไปตั้งชื่อซัดไทยไทยนะ
อ้าวก็สีผาม่าน
<laughs> อ๋อ
ซับ
มาจากคำว่าซีพามาน
ซับหน่อยสิ ใช่แล้ว
จ้ะ โอ้ยนี่เขามีแบบว่ายุโรปใช่ไหมนี่แต่งแบบยุโรป
อืม ใช่โซนสไตล์ยุโรปอันนี้เป็นอ่างแปรงฟันค่ะ
อันนี้อันนี้ อันนี้เอามาจากที่ไหนครับ อันนี้
เอามาจาก
สั่งมาจากที่ไหนเนี่ย
ลอสแอนเจลิส
สั่งมาจากอะไรสวิตเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เท่าไหร่กี่ล้าน
yes โอ้ หลายบาทอยู่ด้วยล่ะ
หลายบาทอยู่กี่ล้านล่ะ
ตีเป็นมูลค่าไทยไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เลยเหรอแพงขนาดนั้นเลย
ใช่แล้ว ใช่มันแพงมากเดี๋ยวเราเข้าไปดู
ดูพาไปดูร้านหน่อย
ได้กี่แก้วแล้ววันนี้
<laughs> ได้กี่แก้วแล้วแก้วแรกครับแก้วแรก
วันนี้ได้กี่แก้วแล้ว โอ้โห ตอนนี้ต้องตัดเงินเดือนแล้วเนี่ย ได้แค่แก้วแรกเนี่ยยืนขายทั้งวันเนี่ย เดี๋ยวตุ๊กตาจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะคะว่ามีอะไรนี่ตรงนี้มาดู
โอ้นี่เป็นเจ้าของร้านนี่ต้องให้เจ้าของร้านพามา โอ้นี่เป็นมุมถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่
ป๊าด
เวลาตุ๊กตาล้างหน้าจากตรงนั้นเสร็จตุ๊กตาก็จะมาเปลี่ยนผ้าตรงนี้
อ่า มาเปลี่ยนภาพตรงนี้คือนอกจากจะมีร้านกาแฟแล้วแล้วมีอะไรอีกโอ้โหเหมือนมีที่พักเลยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงนั้นจะเป็นที่พัก
แล้วมันไปแหกอะไรแหกแหก อ๋อเป็นเจ้าเป็นเจ้าของร้านจะทำอะไรก็ได้
ใช่เป็นเจ้าของร้านจะทำอะไรก็ได้
โอเค
ก่อนเข้ามาก็ต้องล้างมือพระ พระอบกันก่อนนะคะ
อ่าฮะ
ปกติจะ
อือฮึ
ถ้าแบบว่าถ้าลูกค้าสำคัญสำคัญมาใช่ไหม
นี่เป็นน้ำหอม
เขาก็จะมีพวงมาลัยวางไว้ตรงนี้
ใช่ อ๋อ
อืมแล้วคราวนี้เขาก็จะยื่นให้
อ๋อ
นี่ปกติต้องตัดริบบิ้น
อ่าฮะ
แต่วันนี้ลูกน้องไม่ทำงาน
ลูกน้องไม่ทำงานด้วยไม่ไม่ได้เรื่องเลยลูกน้องคนนี้
ใช่ อย่างนี้ต้องตัดเงินเดือนละ
ใช่โอ้โหตรงนี้เป็นอะไรฮะ สวนดอกไม้ ว้าว อันนี้เป็นดอกอะไรคะ
เอ่อเขาเรียกดอกอะไร
<laughs> เอาคุณเป็นเจ้าของคุณก็ต้องรู้สิ
จำไม่ได้
เจ้าของจริงป่ะวะเนี่ย
มันเป็นดอกไม้ปลอม
ใช่
ซึ่งเราจะตั้งชื่อให้อะไรก็ได้
ลุง ดอกไม้ปลอมบ้าอะไรมันปักอยู่กับดินเนี่ยฮะมีเตียงนอนด้วยตอนเป็นที่นอนเราหรือเปล่าคะ
อันนี้ อันนี้เวลา
อ่าฮะ
พระมเหสีบรรทมเพคะ
อ๋อคือถ้าลูกค้าเต็ม
ใช่ถ้าลูกค้าเต็มตุ๊กตาก็ต้องมานอนตรงนี้
ลูกค้าเต็มแล้วจะมานอนตรงนี้ <laughs> อ๋อ
เออ
โอ้โหดูมีบันดงบันไดสวรรค์เขาเรียกบันไดสวรรค์
เขาเรียกว่า
ตุ๊กตาเดินลองเดินขึ้นไปแล้วโดดลงมาได้ไหม
ได้ได้ได้ขอร่มมันนึง จะขึ้นไปแล้วก็กางร่ม
อ๋อ ปะไหนพาไปดูที่พักหน่อย
เดี๋ยวตุ๊กตาจะพาไปดูห้องข้างบน อันนี้เจ้าของห้องเขาเป็นคนเรียบร้อยค่ะ
นี่ฮะ ห้องห้องก็จะเป็นแบบเป็นแบบนี้นะครับ ดูเจ้าของเจ้าของเรียบร้อยมาก
เรียบร้อย
มีแอร์นะ ข้างในมีแอร์ มีตู้เย็นให้
ใช่ข้างในมีแอร์มีตู้เย็น
โอ้สุดยอด
มาดูข้างบนกันดีกว่ามีจากุชิลุงมาเร็วมาดูข้างบน
เฮ้ยเล่นน้ำได้ไหมอ่ะ มีมีอ่างด้วยเหรอ
นี่
นี่ฮะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดู
นี่
โอ้โห มีบันไดชั้นบน
สีผามา ก
ตัวนี้เป็นตะข่ายเหรอ
ใช่ตรงนี้เป็น
อ๋อมีผ้าม่านด้วย
ใช่ตรงนี้ไว้เปิดน้ำอ่าง พออาบน้ำเสร็จแล้วไม่ต้องใช้ผ้าขนหนูมาตากแห้งตรงนี้ได้เลย
ว้าว ทำยังไง ตากแห้งคือ
ตากแห้งอย่างนี้เลย
คือนอน
นอน
นอนตากแห้งเป็นปลาอยู่อย่างนี้เลย ไหน อ๋อ เดี๋ยวแล้วกลิ่นปลาย่างกลิ่นปลาย่างจะไม่ออกไปโดนชาวบงชาวบ้านเขาว่าเอาเหรอ เรามานอน
วิ่งมาแล้ว
กาแฟได้แล้วครับ
ทำไมมันช้าอย่างนี้เนี่ยรู้ไหมกาแฟแก้วละลายแล้วเนี่ยกว่าจะลูกค้าจะมานั่งกินกว่าลูกค้าจะอยากได้สีส้มสีม่วงสีขาวสีชมพูเนี่ยโอ้โหมันช้าขนาดนี้รู้ไหม
ขอโทษด้วยนะครับ
โอ้โหเนี่ยก็สั่ง
เจ้าของตัวจริง เฮ้ยกลับมาก่อน กลับมา นี่คือเป็นเป็นร้านของแอมเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำงาน ทำงานไปนี่
ตรงนี้คือสีมาสรุปไม่ใช่ของตุ๊กตา เอาแล้วไปไหนน่ะเฮ้ย
อ้าว
ได้กาแฟแล้วหนีเลย
แล้วเมื่อกี้โวยวายอะไรกันนะ
สรุปแล้วตุ๊กตาพามาเยี่ยมแอมเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
เหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหทำตัวแบบแหมพาเดินเป็นมั่วเลยเมื่อกี้ มีตุ๊กตาพาไปเดินดูอะไรก็ไม่รู้หยิบนู่นหยิบนี่ไปหรือเปล่าไม่รู้เขาบอกเป็นเจ้าของหยิบได้หมดว่างั้น
อ๋อ อ๋อ ก็เมื่อกี้
ใช่
ก็ใครมาก็เป็นเจ้าของได้หมดนะคะที่นี่
อ๋อ
เห็นไหม
บริการดุจมิตร
เออ
มิจฉาชีพเนี่ยนะ โอ้ขอบคุณมากวันนี้วันนี้ได้มาเยี่ยมแอมนะครับ
เออ
ที่นี่ครับศรีผาม่านเลยแล้วก็มีทั้งร้านกาแฟนะครับว้าวดูฮะมีทั้งร้านกาแฟแล้วก็มีที่พักด้วยใช่ไหมแอมเมื่อกี้ตุ๊กตาพาไปเดินดูแล้วนะฮะโอ้โหมั่วสรุปแล้วที่พูดมาทั้งหมดนี่ข้อมูลที่ให้ให้มาทั้งหมดคืออะไรตุ๊กตา
ใช่
มั่ว มั่วแต่ชัวร์ครึ่งหนึ่งนะ
เอาละมั่วแต่ชัวร์ครึ่งหนึ่ง
ใช่ ใช่
เออเอา ตุ๊กตาแอมช่วยฝากร้านหน่อยแล้วว่าที่นี่คือร้านอะไรยังไงฝากนิดนึงนะ
ค่ะก็
เออเออ
เคยสนใจอะไรตรงนี้บ้างไหม
ลุ้นค่ะก็ขอฝากนะคะศรีผาม่านที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งโซนคาเฟ่โซนที่พักนะคะ
อืม
แล้วก็โซนสวนที่จะเป็นสวนดอกไม้สวยๆนะคะ
นู้นอยู่ข้างหลังอะเนาะสวยมากนะ
ใช่ สำหรับสาวๆที่จะมาเซลฟี่ถ่ายภาพ
อ่าอ่า
สวยๆค่ะ เอาไปละ ไปละ
เออ
เนี่ย
ใครสนใจก็ลองมานะฮะมาเที่ยวที่นี่ครับศรีผาม่านนะอาตุ๊กตาฝาก channel หน่อยขอบคุณแอมด้วย
คลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณทางยามาฮ่าและพี่แอมศรีผาม่านด้วยนะคะ
ขอบคุณ พี่แอมศรีผาม่านไปแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นพี่แอมศรีผาม่าน
เปลี่ยนชื่อละ
ใช่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร้ให้พวกเราด้วยนะคะ
ฮะ โอเคครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
อี พี หน้าเพื่อนๆอย่าพลาดเลยนะครับ เพราะพวกเรายังอยู่กันที่ศรีผาม่านกันอีกคืน
น่ากินมาก
ได้มีโอกาสพูดคุยอัปเดตชีวิตของแอมที่ห่างหายจากช่องพวกเราไปตั้งนาน ว่าเป็นยังไงบ้าง แถมพวกเรายังได้เดินทางไปที่แหล่งท่องเที่ยวอันซีน ของภูผาม่านซะด้วย บอกเลยครับ ไม่ค่อยได้มีใครเห็นนะแบบนี้ เพื่อนๆอย่าพลาดเลยทีเดียว แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีจ้า
เละเทะ